ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะแบบมาดูหวานเออ
หวานแรงแซงบ่าวสาวเหรอคะ
โอ๊ยไม่หรอกค่ะต้องยกให้บ่าวสาวค่ะ
เนี่ย
เขาหวานมากนะงานน่ารักมากๆแล้วก็อบอุ่นมากๆคือเหมือนมีแต่คนในครอบครัวของพี่หมากพี่คิมอะค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเป็นเกียรติมากที่ได้ได้ได้ไปร่วมงานด้วยก็ดีใจค่ะเห็นพี่ๆเขาแบบมีความสุขมากก็แบบปลื้มปริ่มตามไปเหมือนกัน
ร้องไห้เลยนะคะเหมือนมอง
แอบน้ำตาซึมตามเหมือนกันค่ะคือแบบตอนที่เขาพูดเรื่องเหมือนแลกเปลี่ยน vow กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบน่ารักมากๆเลยแล้วก็ยินดีกับพี่ๆทั้งสองท่านมาก
พอเห็นเขาแต่งแล้วเรามี moment ว่าเฮ้ยอยากจะแต่ง
ๆอุ้ย
งานฉันจะเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะก็หนูไม่ไม่ไม่ได้คิดเลยค่ะช่วงนี้ก็ทำงานก่อนค่ะช่วงนี้ละครเจ็ดวันเลยก็ยุ่งยุ่งตลอดใช่
มันไม่เห็นภาพมันไม่เห็นภาพนี่พายว่าแบบว่าใส่
ยังยังไม่เห็นภาพ
ใส่ชุดเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยยังยังไม่เห็นหรอก
พอพอความเป็นผู้หญิงเองความเป็นเจ้าสาวเองมันมันมันดูมันไกลหรือมันดูแบบฝันยังไงบ้าง
ก็จริงๆก็น่าจะเป็นความฝันของเด็กผู้หญิงทุกคนนะคะว่าเอออยากใส่ชุดเจ้าสาวอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ยังยังไม่ได้คิดค่ะ
มีแบบว่าพอมองบ่าวสาวแล้วหันมามอง
อ่า
พี่เจมส์ไหม
คนข้างๆอ่
เจมไหมว่าแบบ
หันมามองคนข้างๆก็คือหูเหอแดงทั้งคู่แบบไปทั้งข้างเลยค่ะเพราะว่าแบบโดนแดดเยอะ
าเจมส์
เราก็เลยโซกไปอย่างที่ผู้จัดการโพสต์
อ๋อ
อ่า
เล่า moment รูปนั้นหน่อยเออ
นั้นหน่อยค่ะ นั่งบังแดดให้น่ารักมาก
อ๋อก็ คือบังเอิญว่าแดดมันแรงมากค่ะแล้วตอนนั้นเหมือนกำลังรอบ่าวสาวออกมาอยู่แล้วเราก็เลยเหมือนแบบว่าแดดร้อนจังเลยแล้วเขาก็ใจดีตามสไตล์เขาแหละเขาก็คอยเหมือนมาแบบนั่นไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบังให้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่น่ารัก
อ่า
คือล่มไม่ต้องพี่เจมส์ทำ
ก็ต้องขอบคุณเขาค่ะเพราะว่าหลังจากตอนนั้นก็คือแบบแก้มนี่แดงไปหมดเลยหูก็แดง
หมายถึงเขิน
ไม่ค่ะโดนแดด
ร้อน
ปกติเขาดูแล take care ดีแบบนี้ไหมคะ
ปกติดูแล take care แบบนี้อยู่แล้วค่ะแบบอย่างที่ทุกคนรู้คือเขาก็แบบเป็นคนน่ารักเป็นคนอบอุ่นแบบนี้อยู่แล้วแล้วเขาก็แบบพอมาในสถานะอีกแบบนึงเขาก็เหมือนดูแลเราอย่างพิเศษมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นความน่ารักของเขา
เหมือนหลายคนแบบเห็นความคลั่งรักของเขาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ขอบคุณค่ะ
รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงโชคดีไหมคะที่เหมือนแบบพี่เจมส์ดูแลดีขนาด
อ๋ออุ้ยโชโชคดีค่ะคือคือพี่เขาเป็นคนน่ารักมากๆอะค่ะก็ใครที่อยู่ด้วยก็มีความสุขแล้วก็เป็นคนโชคดี
วันนั้นตอนที่ผู้จัดการลงรูปไปมี feedback มาถึงเรายังไงบ้างคนแซวยังไงบ้าง
มี คือพอมีเพื่อนๆทักมาแซวแล้วก็เหมือนพอกลับมาทำงานนะคะกลับมาที่กองถ่ายก็คือทุกคนก็แซวเรื่องรูปนี้หมดเลยก็ทำหน้าไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ค่ะ
อ่าถ้าหลังจากนี้ต้องถูกแซวบ่อยๆนะคะแบบเรื่องแบบความรัก
ก็อาจจะเป็นแบบนั้น
อ่า
ชินยังชินยัง
ไม่ค่อยอะเออแบบไม่รู้จะตอบยังไงไม่รู้จะทำหน้ายังไงดีก็เขิน
แล้วได้คุยกับพี่เจมส์ไหมคะพอแบบมีคนแซวเยอะๆเรื่องนี้
ๆคุยค่ะเขาก็บอกว่าเออวันนี้มีคนแซวอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขำๆยิ้มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าทุกครั้งที่โดนแซวก็คือยังเขินตลอด
หนูยังเขินอยู่นะคะมันมันไม่ชินอะแบบว่าคนมาเหมือนแบบเอ้ยเห็นนะว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็เอ้ยไม่รู้จะตอบยังไงได้แต่แบบว่ายิ้มยิ้มแล้วก็ <laughs>
หรือว่าหรือว่าต้องเบาๆ moment ลงหรือเปล่าคะ
อันนี้โอ้โหต้องต้องไปบอกเขา
เอ้ยทำไมคะ
ลาเขาหวานแบบแสดงความรักกับเรา
ก็มันมันก็เป็นการแสดงความรักก็เป็นเรื่องที่แบบดีอยู่แล้วค่ะเราก็รู้สึกแบบขอบคุณเขาที่แบบว่ามีความรู้สึกดีให้กับเรา
คิดไหมคะว่าเขาจะเป็นผู้ชายแบบอบอุ่นคลั่งรักอะไรขนาดนี้
โอ้ จริงๆเขาเป็นคนแบบอบอุ่นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่ไม่เคยได้เห็นเขาในมุมอีกมุมหนึ่งเท่านั้นแหละพอได้เห็นก็รู้สึกว่าเออก็ก็สมแล้วที่ทุกคนรักเขาแล้วก็ทุกคนก็มองว่าเขาเป็นคนแบบใจดีอบอุ่นแบบนี้
แสดงว่าเราก็รักที่เขาเป็นแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
อะไรนะคะ
แสดงว่าเราก็รักที่เขาเป็นแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมคลั่งรัก
อ๋อเขาน่ารักค่ะน่ารัก
อะไรแบบนี้
แล้วเราคลั่งรักเขาด้วยไหมคะ
อา
ก็ก็มี <laughs>
อ่าอ่ะแล้วแล้วนอกจาก moment นั้นแล้วมันมี moment อื่นๆที่เราอาจจะไม่ได้เห็นหรือเปล่าว่าเขาทำอะไรยังไงให้เราอีก
คือมันก็เป็นเรื่องแบบว่าที่เขาทำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าช่วยถือของเหมือนพาเราไปกินข้าวคอยดูแลแบบทุกอย่างเลยว่ากินข้าวหรือยังเดินเหนื่อยไหมเพราะว่ามันต้องเดินเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะคอยดูว่าเราโอเคหรือเปล่า
อย่างทริปนี้พี่เขา support เราทั้งหมดเลย
อ๋อไม่ไม่ไม่แต่คือคือหมายถึงว่าเขาเขาก็เขาก็คอยดูแลเรา
ชาวเน็ตบอกว่าแบบอยากเป็นพาย รินรดาสักครั้งในชีวิต
อ๋อค่ะ
ขอเป็นได้ไหม
นะ
ได้เลยมาเลยค่ะ
แล้วแล้วตัวพายเองคลั่งรักขนาดไหน
เออพายก็ไม่รู้สิคะว่าจะพูดยังไงแต่ว่าทุกวันนี้เราก็เหมือน appreciate ในความดีของเขาในความรักที่เขามีให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นความรู้สึกดีๆที่เราก็เหมือนมีให้กลับให้เขาไปเหมือนกัน
การมีเขาเข้ามา มันมาช่วยเติมเต็มเรายังไงบ้าง
เออมันก็เหมือนมีเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งที่ทำให้เราได้แชร์ความรู้สึกในแต่ละวันเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนซึ่งมันก็เป็นคนที่แบบเออเราก็รู้สึกว่าอุ่นใจแล้วก็ไว้ใจที่จะเหมือนพูดกับเขาได้ทุกๆเรื่องเลยก็อาจจะมาเติมเต็มในในแง่นี้ใช่ค่ะ
เหมือนเหมือนยิ่งรู้จักความรักมันก็มีมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะที่มี
ใช่ค่ะเขาเขาก็น่ารักของเขา
เหมือนเขาไม่ไม่ได้หมดโปรเลยด้วย
อ่า
ใช่เขาหนูว่าเขาคือด้วย
โอเค อ่าอ่าต่อต่อเหมือนเขาแบบไม่มีหมดโปรเลย
ไม่คือคือ คือด้วยความที่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคือเรารู้จักกันมาตั้งแต่เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันใช่ไหมคะเขาก็เป็นแบบนี้มาแบบตลอดอยู่แล้วค่ะมันก็เลยเหมือนไม่ได้มีความถึงแม้ว่าจะขยับสถานะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มันไม่ได้ต้องเปลี่ยนเพิ่มอะไรค่ะมันคือมันเป็นของมันแบบนี้มาเรื่อยๆมันก็แบบดีมาตลอด
แสดง คือตอนที่เป็นเพื่อนพี่น้องกันเขาก็ดูแล take care เราเหมือนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้
ใช่ค่ะแต่อาจจะพิเศษขึ้นมาเมื่อเมื่อสถานะมันมันเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยใช่ค่ะอืม
พาย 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 พายเรียกแฟนกับพี่เจมส์ได้เลย ใช้คำนี้เลยไหมคะ?
ใช้คำว่าแฟน
โอ้
อ่า
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
อ่า
เขินเหมือนกันนะคะ
ก็เป็นแฟนคนแรก
เป็นแฟนคนแรก
ๆใช่ไหม อ๋อ
ใช่
อ๋อ
แม่
ถามพี่เจมส์แล้วกัน
คือคือคนอาจจะมองเจแบบ
เธอต้องภูมิใจนะ
คนอาจจะมองเจเป็นแบบผู้ชายอะไรอย่างนี้แบบว่าดูเนี้ยบเนี้ยบอย่างอย่างอย่างเวลาที่เขาวางตัวกับเรา
อ๋อ ค่ะ
เขาเป็นยังไงบ้างอะ
จริงๆเขามีมุมตลกมีมุมโกโก้มีมุมที่ไม่ได้แต่คือคือเขาอะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะคือเป็นคนเรียบร้อยอยู่แล้วค่ะแต่อาจจะมีอีกมุมหนึ่งที่แบบเฮ้ยเขามีความโก๊ะหลุดออกมาเหมือนกันนะซึ่งหนูรู้สึกว่าเป็นมุมมองที่แบบน่ารักมากๆเลยค่ะ
คือเพิ่งได้เห็นตอนที่เป็นแฟนกัน
ใช่ๆคือจริงๆก็เห็นมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะเพราะว่าพอสนิทกันเขาก็เหมือนอาจจะสบายใจที่ได้อยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแบบว่าเออมีความน่ารักมีความแบบตลก อะไรอย่างเงี้ยมาอืมใช่
มีเสียงออดอ้อนใส่เราไหมคะเสียงแฟน
มีมีเขาเขาเป็นคนที่ขี้อ้อน
อย่างอย่างเช่นอย่างเช่นต้องต้องมีอย่างเช่นค่ะ
อุ๊ยไปถามพี่เจมส์ดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่เจมส์ลงมา
มีมีอะไรต้องปรับมีอะไรต้องปรับต้องจูนกันบ้างไหม
เออจริงคืออย่างที่อย่างที่บอกไปว่าคือรู้จักกันมานานอะค่ะมันก็เลยเหมือนได้รู้จักกันในฐานะพี่น้องที่เห็นกันในแบบทุกๆมุมแล้วทีเนี้ยพอมันขยับความสัมพันธ์มันก็เลยเหมือนรู้สึกว่าไม่ต้องมีอะไรที่ปรับเยอะอะค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เข้าหากันด้วยความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยจะจีบนะอยากให้อีกคนหนึ่งประทับใจนะแต่มันมาด้วยความรู้สึกของความเป็นพี่น้องที่มันมันมันสบายๆมากๆเลยอะคือมันก็เลยเหมือนเป็นธรรมชาติมากๆใช่
ความรักปังจนแบบมีงานคู่มาเลยพรีเซนเตอร์เข้าแล้ว
อ๋อใช่ค่ะฝากด้วยนะคะดีใจมากเลยใช
ถือ่ว่าเสริมกันมากๆเลยเหมือนกันนะกับแบบ
ก็ก็ดีค่ะคือพี่เขาก็เอ่อนำเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเป็นสิ่งดีๆในในชีวิต
ยังยังมีอีกหลายงานไหม
ตอนนี้มีกี่ตัว
ยังมีอีกหลายงานไหมคะที่จะ
ก็ หวังว่าค่ะหวังว่าต้องรอดูในอนาคตค่ะ
แสดงว่าน่าจะมีมาอีกเรื่อยๆใช่ไหมคะงาน
ก็ ยินดีค่ะหวังว่าจะมี
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เขินไม่ไหว
ขอบคุณ